สวัสดีครับ ที่นี่ช่อง DIY by ชาติ วันนี้ผมมีคลิปวิดีโอจะมาแนะนำเกี่ยวกับท่าน้ำหน้าบ้านผมครับ ตรงนี้ใกล้ๆบ้านผมเอง <laughs> วันหยุดก็สบายๆไม่เครียดมาก ที่นี่ก็อยู่แถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แต่จะเป็นท้ายเขื่อนมากกว่า ผมจำเป็นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมาบรรยายอยู่ที่บ้านตอนนี้ผม ผมเดินไปแล้วผมคิดว่าเสียงมันจะดังมากและไม่ค่อยได้ยินผมเลยมานั่งบรรยายอยู่ที่บ้านครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามผมบ้างนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปที่ว่าแปลกๆไปหรือว่าใหม่ๆที่ว่าไม่คุ้นก็จะพากันแปลกใจอยู่นะครับ ทีนี้ก็น้ำเริ่มจะลดลงมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะชมไปพร้อมๆกับผมนี่นะครับ เนี่ยรถก็จะลงมาได้แล้วความว่าน้ำมันแห้ง รถพ่วงข้างรถมอเตอร์ไซค์จักรยานคนเดินก็เดินได้แล้วตอนนี้บนเนินรู้สึกว่าจะเนิน เนินพนังดินคลองน้ำแถวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันแห้งน้ำยุบลงมากไปกว่านี้ก็คือว่าแต่แถวนี้หอยเยอะนะผมจะขอบอกไว้ไว้ก่อน มาหากินกันพอได้เป็นอาหารไปเนี่ยจะมีรอบมีอะไรวางเต็มเรียงรายไปหมดตรงโน้นเนี่ยเนี่ยตรงมือผมชี้เนี่ยตรงโน้นจะมองเห็นคือเขาพญาเดินธงนะครับคือพิกัดผมมันอยู่แถวบ้านโคกมะขามป้อมเนี่ยดูไปพร้อมๆกันเลยวันนี้ผมสบายๆเนาะคงจะได้ผ่อนคลายไปพร้อมๆกันแบบคลายเครียดหกวันทำงานหนึ่งวันหยุดก็มาเดินเล่นด้วยกันเนาะเนี่ยคลองคลองพวกนี้ปลาเยอะ น้ำก็ ยาว ไปไกล ถึงชายเกือบชายป่าโน่นน่ะ นู่นน่ะถึงท้ายโน่นน่ะ ท้ายโน่นก็คือเลยไปไม่เท่าไหร่ก็เป็นวัดโคกมะขามป้อมนะเป็นบ้านคนแล้ว ทั้งนั้นเลยเนี่ยคลองน้ำ วิถีบ้านๆครับ ใครมีเรือก็เอามาลงเรือหาปลาง่ายๆคนมีตังก็ซื้อเรือเครื่อง <laughs> เรือเครื่องมาใส่เครื่องไป แล้วจะมีถังเนี่ยสังเกตถังไหมครับอันนี้ถังฝาครอบเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาไม่ ลงเรือไม่ล่องเรือแล้วเขากลับบ้านเขาก็ล็อกเลย ว่าแถวนี้ไม่ไม่มีขโมยครับ ล็อกไว้ กันฝนตกเฉยๆในข่าวคราวไม่ไม่มีขโมยนะครับแต่ว่าล็อกกันน้ำกันฝนเฉยๆ นี่รถคันนี้ ก็มาหาปลา คงจะ อาชีพของเขานะครับอาชีพที่เขาสบายใจทำแล้วก็ อิสระดี นู่นส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น พนัง กั้นของแก้มลิง กักน้ำไว้ใช้ เขตม่องค่อมครับ ขอบเขตของน้ำเนี่ยจะคือจะมองไกลสุดหูสุดตามาก มองไปแล้วจะสวย ยิ่งถ้า ตอนเย็นนะถ้า มายืนดูอยู่แถวเนี้ย คลื่นจะสูงมากลมแรง เห็นไหมครับ นี่คือเขตหากินนะถ้าเกิดว่าน้ำยุบลงไปกว่านี้น่าจะอีกประมาณสองสัปดาห์ครับ มางมหอยมาหาปลากันได้สนุกสนานคนจะเยอะแถวนี้นะมาเล่น มาเล่นมาอาบน้ำกันได้ครับแถวนี้ มีรถมอเตอร์ไซค์มีรถปิกอัพรถ อะไรก็มาเล่นมานั่ง เล่นน้ำมา พบปะสังสรรค์กันนี่แหละ ตอนนี้ยามเช้านะ แต่ก็เริ่มจะสายแล้ว ผมมาสายไปหน่อย เพราะเมื่อคืนผมก็กว่าจะเลิกงานก็ดึก อ่านะครับ ตอนนี้ผมคงต้องยุติคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย